ชื่อนกค่ะ ตอนนี้นกอายุ ยี่สิบเก้า ค่ะ ทำงานที่บริษัท DGF Internetwork ค่ะ เมื่อก่อนเลยนะคะ นกก็จะตัวเล็กอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างผอม แต่ว่าพออาเลย ยี่สิบห้า มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอ้วนขึ้น ระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ เหมือนย่อยยากกว่าเดิมนิดนึงอะค่ะ ก็เลยแบบดูอ้วนนะคะ <laughs> อ้วนง่ายขึ้นมากๆเลย ส่งผลกระทบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติอะค่ะ นกจะเป็นคนแบบชอบใส่เสื้อเอวลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าเออไม่ได้ถ่ายหรือว่าอะไรเป็นช่วงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีพุงป่องบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ บางทีมันก็อาจจะมีเนื้อปิ้นออกมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แบบอ้วนขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในใจก็รู้สึกแบบไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องยิ้มรับไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะรู้สึกอึดอัดมากกว่าเดิมอะค่ะ จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเวลาใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าพอชั่งน้ำหนักก็น้ำหนักขึ้น จากสี่สิบกว่าๆประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็แตะเลขห้าแล้ว กลัวนะคะ เพราะว่าปกติก็เป็นคนกลัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ ก็ความรู้สึกหนูก็คงจะเฟลไปเลย แล้วก็คงจะไม่มีความสุขในชีวิตอีกต่อไปเลย จนถึงแบบว่า กระทั่งแบบบั้นปลายชีวิตเลยอะค่ะ เพราะว่า มันก็น่ากลัวค่ะ เพราะว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนแบบว่าความทุกข์ตลอดเวลาว่าเราเนี่ยเป็นโรคร้ายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะจะทำอะไรก็คงไม่มีความสุขอะค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกเสียใจ เพราะว่าถ้าคนในครอบครัวเป็นนะคะ หมายถึงคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะรู้สึกเสียใจ นกคิดว่าเขาน่าจะป้องกันนะคะ มากกว่าการรักษา เพราะว่าเป็นวิธีที่ดีกว่า รสชาติก่อนเลย ต้องทานง่ายนะคะ ทานแล้วก็ต้องรู้สึกว่าได้ผลจริง ได้ผลดีจริงๆ แบบว่าช่วยเราได้ในเรื่องของระบบขับถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะต้องไม่ปวดท้องบิด นี่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าปวดท้องบิดทานแล้วปวดท้องบิดก็จะไม่ไม่โอเค พอดีพี่ที่ทำงานนะคะ เป็นคนแนะนำให้ลองชิมลองทานนะคะ ดีโต รู้สึกดีนะคะ ประทับใจครั้งแรกที่ทานก็หนึ่งเลยก็คือรสชาติอร่อยทานง่ายค่ะ แล้วก็ดีท็อกได้จริงๆอะค่ะ อชอบในเรื่องของรสชาติค่ะ เพราะว่ามันทานง่ายอร่อยเหมือนแบบว่านมชมพูนมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ happy นะคะ แล้วก็ชอบนะคะ ถ้าปัญหาพวกนี้ของนกลดลงใช่ไหมคะ นกก็จะรู้สึกดีมากๆเลย การแต่งตัวก็จะมั่นใจขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็สุขภาพนะคะ ก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่พี่ต้นพูดไปตอนแรกนะคะ ว่าบางคนนะคะอาจจะแบบเหมือนสุสานเลย เพราะว่าไม่มีการดีท็อกซ์แต่ว่าถ้าเรารู้สึกแบบ fresh รู้สึกแบบว่า สิบแปด อีกครั้งมันก็โอเคอะค่ะ ใช่เพราะว่าเราก็ ป้องกันก่อนก่อนรักษา ค่ะ เราคิดว่าก็คุ้มค่านะคะ ในความรู้สึกของนก ห้าร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเราจะต้องเสี่ยงกับการที่จะไปรักษาเนี่ย ซึ่งนกแน่นอนเลยค่ะ คิดว่ามันต้องมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบ บาทแน่นอน มันก็คุ้มค่ะ คุ้มมาก ต้องแนะนำอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนที่มีปัญหานะคะ หรือว่าเรื่องระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะนกก็จะแนะนำอย่างแน่นอนก็คือบอกว่าเออเนี่ยใช้จริงนะเห็นผลเลยจากตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเราอย่างเงี้ยก็เป็นคนแบบชอบทานมื้อดึกมื้อหนักอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอตอนเช้าเนี่ยก็จะเขาก็จะย่อยสลายออกไปในช่วงตอนเช้านะคะ ก็บอกเลยว่าแนะนำค่ะ